ค่ะ
เช้านี้อะนะ
อย่างคุณยายท่านนี้
เขาทำอะไรมั่งอะ
ท่านจะมีความคิดเห็นทางการเมืองอะไรที่ผมไม่รู้
เขาทำอะไรมั่งวันนั้นอะ
แต่สิ่งที่รู้ก็คือ
เหรอเต้นยังไง
ชอบคุณพิธา และอาจจะชอบผมเล็ก
เออทำไง
<chuckles> ค่ะ
ๆคือดูคลิปนี้ไม่รู้นะ ผมมีความรู้สึกว่าอย่างน้อย
อืม
รายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอในวันนั้น
3
ทำให้คุณยายซึ่งลักษณะของท่านเนี่ย
1 2
ก็ป่วยนะ
ค่ะ
แต่หวังว่าท่านแข็งแรงแข็งแรง
สอนเต้น สอนเต้นเขาสอนเต้นเหรอ
ค่ะ
ถ้าจะมีคลิปรายการสักรายการหนึ่ง
ทำไมนะแม่บอกว่าอะไรนะเมื่อกี้
วันนั้น จะทำให้คุณยายท่านนี้
อยากให้คุณพิธา
มีความสุข
ได้เป็นนายกเร็ว
ถึงขนาดที่ยกมือยกไม้แบบเต้นน่ะ
ดูนี่แล้วคล้ายๆว่าคน
จริงๆคนเดียวที่ได้ผลแบบนี้
อิจฉาตาร้อนก็
ค่ะ
โคตรดีใจเลย
เดี๋ยวมีเรื่องนั้นเดี๋ยว
ใช่
จริงๆน้องไบร์ท
มีเรื่องนี้
ใช่คือสมมุติถ้าไว้เป็นลูกสาวคุณยายอะค่ะแล้วคุณแม่ไม่สบายใช่ไหมคะแล้วการ
ให้ได้พ้นไปทีนึง
ๆทำไมแม่ชอบเขาอ่ะ
ที่ใครก็ตามมาทำให้คุณแม่เราสามารถแบบเหมือนกับออกกำลังกายยกมือยกอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยในมุมของคนเป็นลูกสาวไบร์ทก็รู้สึกมีความสุขนะ
ทำไมแม่ชอบเขา ทำไมแม่รักเขาล่ะ
คือมันไม่เป็นการเมืองเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นเรื่องของผู้สูงอายุท่านหนึ่งขออนุญาตคุณแม่นะ
อืม
จริงๆคือถ้าจะมีรางวัลตอบแทนของทำรายการวันนั้นซึ่งบางคนอาจจะไม่ชอบแล้วแต่
พูดไปยิ้มไป พูดแล้วก็ยิ้ม
เก่งเนาะมีความ
ค่ะ
แต่ถ้าทำให้ผู้สูงอายุท่านหนึ่ง
รู้เนาะ
มีความรู้อย่าง
ได้
อืม
ยกมือยกไม้เนี่ย
ได้ทั้ง
เหมือนกับได้เอ็กซ์ไซส์อยู่บนเตียงอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ย
ดูเถอะดูเถอะ
ค่ะ
อยู่โรงเรียนเนี่ย
อืม
ผู้หญิงเนี่ย
เออ
ไปขยับเข้าดิขยับเข้าไปสิ
เออ เหรอวันนั้นแม่ดูเหรอที่เขา
ดูทุ
ถ่ายตอนเช้า
กขั้นตอนไม่เคยพลาด
อ๋อเรื่องเล่าเช้านี้อะนะ
ก็เต้นไง
เหรอเต้นยังไง
นี่ไง
เออทำไง
หนึ่ง
เออ
หนึ่ง
อืม
สอง
อืม
สามสี่
อ๋อ
หนึ่งสองสามสี่
อ๋อสอนเต้น
หนึ่งฮะ
สอนเต้นเขาสอนเต้นเหรอ
ใช่
โอ้โหทำไมนะแม่บอกว่าอะไรนะเมื่อกี้ อยากให้คุณพิธา ได้เป็นนายกเร็วๆ อืม
ฉันรักเด็กคนนี้เขาบอกเป็นคนที่น่ารักไง
อ่า เหรอ
เป็นคนที่น่ารักแล้วก็
อื ม
พูดไปยิ้มไปเขา
อืม
พูดแล้วก็ยิ้มไป
เนาะ เก่งเนาะมีความรู้เนาะ อืม
แล้วก็มีความรู้อย่างดี
อืม
ภาษาได้ทั้งสามภาษา
ชอบพิธาไหม
รักเขา
อ๋อรักเขา
โอ้ไม่ชอบธรรมดานะรักเลยแหละ
รักมากเนาะ
รักเหมือนลูกเลย
โอ้
รักมาก
โอ้ยมาก
รักมากหนึ่ง
อันหนึ่งเอาโอ้โห
สอง สาม
วันนั้นคุณพิธาเขาเต้นโอ้โห
สี่ หนึ่งสอง
นี่ถ้าลุกได้เต้นแล้วเนี่ย
สาม สี่ ก็สอนคุณสรยุทธไง
โอ้ นี่แฟนพันธุ์แท้
คิดดูเช้านั้นนะ
เออ
พี่รอเวลานะพอสรยุทธพูดข่าวจบพี่เปิด
อืม
YouTube ให้ทิ้งไว้เลย
อืม
ไม่เรียกสักคำจนพี่ทำงานเสร็จ
อืม อืมด้อมส้มด้อมส้ม
เนี่ยอยากให้น้องแอนทำผมให้เขายังเลย
อือหืออือหือ
นี่น้องแอนจับผมทีละน้อยๆนะเดยให้ยืดนะ
อืมอืม โอ
เดยให้ยืดเดยให้ยืดเดยให้ยืดแล้วก็หวีเสยขึ้นมา
้ เออนี่ช่างเก่า โอ้โหเอาแบบนั้นเหรอ
ทำให้สวยเชียว
เหรอ โอเคโอเค
ท่านผู้ชม ผมเนี่ยเกรงจริงๆที่จะนำเสนอเพราะเกรงว่าความรู้สึกของผู้คนจะรุนแรง
ค่ะ
แต่ขออนุญาตจริงๆนะ คือเราอยากเห็นสังคมที่กลับมาเป็นอย่างที่เราควรจะเป็น ทำไมเราจะเห็นต่างกันไม่ได้ถูกไหม
อืม
ทำไมเราจะรักใครที่ต่างกันไม่ได้ แต่คนที่รักใคร
ทำไมแม่ชอบเขาอ่ะ
บางทีมันก็เป็นความรู้สึกความรักความชอบเป็นความบริสุทธิ์นะ หรืออย่างเนี้ยท่านผู้ชม คือคนสูงอายุคนหนึ่งเนี่ยผมเห็นแล้วจริงๆนะ
ค่ะ
วันนั้นใครจะบอกโอ้ เปลืองเน็ต คนที่ไม่ชอบนะ ไม่อยากจะดูมีสามัญสำนึกไม่ทำรายการแบบนี้ สัมภาษณ์คุณพิธา แค่คนเดียวเนี่ย
อืม
จริงๆทำให้คุณแม่มีความสุขนะ
ค่ะ ค่ะ คือในวัยของคุณยายซึ่งก็84แล้วมันมีไม่กี่เรื่องหรอกที่จะทำให้คนวัยนี้ซึ่งกำลังป่วยอยู่ด้วยมีความสุขถ้าเกิดว่ามันเราเป็นหนึ่งในเรื่องนั้นน่ะค่ะมันก็จะทำให้เรารู้สึก
มันยากมากนะ
ใจพองฟูมาเหมือนกันนะคะค่ะ
เพราะฉะนั้น เนี่ยคือทำไมเมื่อไหร่นะการเมืองมันจะกลับไปสู่ภาวะที่มันปกติอะน้องไบรท์
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ภาวะที่ เราเป็นกองเชียร์กันแต่ก็ไปถึงขนาดจะต้องไปเอาเป็นเอาตาย
อืม
กันจริงๆนะ เอากันพอประมาณน่ะ ใช่ไหม